สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพาดูสวนในบ้านนะคะ เราพาเดินดูสวนในบ้านและนี่คือต้นละมุดของเรานะคะ เกษตรพอเพียงค่ะ เรามีในบ้านเราปลูกทุกอย่างนี้คือมะละกอ นี่มะละกอดกมากนะคะ อันนี้ต้นมะม่วง อันนี้ละมุด อันนี้มะนาวของเราเนาะ นี่คือมะนาว ลูกใหญ่ ๆ เลยค่ะกำลังออกก็มี เราจะพาไปดูต้นมะเขือเทศ หลังบ้าน อันนี้มะละกอเตี้ยของเราเนาะมะละกอเตี้ยค่ะ อันนี้คือมะเขือเทศ มะเขือเทศเราปลูกในวงท่อสวยมากเลยค่ะกำลังออกลูกเยอะมากเลย นี่คือมะเขือเทศของเราเนาะ มะเขือเทศของเรากำลังออกลูกเยอะมาก มะเขือเทศของเราเนาะ อันนี้คือผักชีในกระมังเนาะ ผักชีในกระมังก็สวย นี่ค่ะผักชีค่ะ เราปลูกกินเองค่ะ เกษตรพอเพียง อันนี้คือมะนาวค่ะ มะนาวสวนหลังบ้าน มะนาวของเราวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยดกมากเลย อันนี้เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมัก เศษอาหารนะคะ เนี่ยเรามา ใช้รดพืชนี้แล้วก็ ดกมากค่ะ เห็นไหมดกจน ต้นจะหักหรือเปล่าเนาะนี่เห็นไหมดกมากเลยค่ะ กิ่งหนึ่ง โอ้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นมะนาวแป้นบ้านเรา อันนี้คือใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรา กล้วยหอม แล้วก็อันนี้อินทผลัมของเรา อินทผลัมนะคะ อันนี้คืออินทผลัมหลังบ้าน มีฝรั่ง มีอินทผลัม ต้นฝรั่ง นี่ฝรั่งลูกใหญ่เลย ต้นฝรั่งออกลูกเยอะมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ดูเนาะ ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง อันนี้ลมแรงลมแรง นี่ค่ะ เราห่อเอาเราไม่ได้ฉีดยาเนาะ อินทผลัมค่ะ ปีที่แล้วออกลูกแล้ว ปีนี้น่าจะออกเดือนประมาณเดือนกุมภาค่ะ อินทผลัมของเราเนาะอินทผลัม เราจะปลูกทุกอย่างในสวน เกษตรพอเพียง เกษียณอายุแล้วก็ต้องมาทำแบบนี้แหละค่ะ อันนี้คือกล้วยหอม กล้วยหอมเราเอากระสอบ ใส่ลูกจะได้สวยค่ะนี่กล้วยหอม